สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ FC ทางช่องควานต้นช้างไทยนะคะ แล้วก็ทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะ แล้วก็ทุกๆช่องทางเนาะนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้แม่ควานนะคะ มาทำคลิปป้อนผลไม้พี่ฝ้ายจากผลไม้เมื่อวานนะคะ เนื่องด้วยนะคะ เหตุแห่งความรัก เหตุแห่งสิ่งดีๆเนาะ แม่ควานเมื่อวานต้องยอมรับว่าท้อมากนะคะ แต่พอตื่นมาตอนตี 3นะคะ ไม่รู้ทำไมนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ ว่าจะส่องไฟฉายนะคะ มาดู น้องหมานะคะที่เห่า นะคะ กลัวน้องช้างเป็นอะไรเนาะ ก็มาเจอนะคะ แชทอันดับแรกนะคะ แชทจากทาง เพจ น้องฝ้ายน้องทองเงิน FC ก่อนนะคะ ซึ่ง เป็น คอมเมนต์นะคะ ที่มีพลังแล้วก็กำลังใจมากๆเลยนะคะ จาก พี่จิ๋วนะคะ ซึ่งแม่ควานก็ต้องขอบพระคุณพี่จิ๋วมากๆนะคะ ที่คอยกดใจกดไลค์นะคะ ส่งกำลังใจมาให้ทุกคลิป นะคะ แล้วก็ด้วยคำพูดนะคะ หลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่ทำให้แม่ควานมีพลังในการดูแลช้างอย่างที่สุด ต้องขอบพระคุณพี่จิ๋วจากหัวใจแล้วท่านก็ป้อนผลไม้เข้ามานะคะ200คะแนนนะคะ เราก็เลยจัดให้น้องๆก่อนไปป่านะคะ พอน้องๆทานเสร็จนะคะ วันนี้แม่ควานก็จะพาพี่ฝ้ายกับพี่เย็นเข้าป่า แล้วทีนี้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ควานต้น หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ เจอไลน์นะคะ เพิ่มเติมนะคะ <laughs> เป็นความสุขนะคะ ที่บอกไม่ถูกเลยเนาะ แล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่มีคนมองเห็น ที่มีคนนะคะ ให้ความรักความเมตตาน้องฝ้ายนะคะ <laughs> นี่เลยนะคะ ดูสายตานะคะ พี่ฝ้ายกับน้องเย็นของเรานะคะ ตอนนี้กำลังทานอยู่นะคะ จากนะคะ แม่ควานขออนุญาตออกนามเลยนะคะ นี่เป็นผลไม้ออเดอร์นะคะ จากทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่นาส่งคะแนนเข้ามานะคะ ก็ขออนุญาตออกนามท่านนะคะ หาก ท่านไม่อนุญาตอย่างไรแม่ควานต้องขอโทษขออภัยอย่างมากนะคะ แต่อยากให้ท่านเนาะ ได้นะคะ ได้ยินนะคะ ว่าแม่ควานขอบพระคุณนะคะ ในความรักที่ท่านมีต่อช้างตกงานทั้งสองเชือกนี้มากๆ ควานต้นหยิบลายขึ้นมานะคะ ควานต้นเห็นสลิปนะคะ ควานต้น แบบ ตกใจมากนะคะ ว่า <laughs> เป็นคะแนนอะไรจากที่ไหนนะคะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ คุณพี่วนัสนันนะคะ สิริวชิรานะคะ มากๆ ขออนุญาตเอ่ยนามท่านเลยแล้วกันเนาะนะคะ ชื่อเล่นนะคะ แม่ควานไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะคะ คุณพี่ นามินะคะนามิหรือเปล่านะคะหรืออ่านผิดอย่างไรแม่ควานต้องกราบขออภัยท่านเป็นอย่างมากซึ่งแม่ควานก็ไม่ได้พูดคุยกับท่าน แต่อย่างใดนะคะเพียงแค่เห็นสลิปแล้วก็ นะคะอ่านชื่อท่านตามเนาะนะคะสลิปต้องขอโทษขออภัยอย่างมากหากท่านไม่ประสงค์ออกนามนะคะแต่ว่าแม่ควานอยากแสดงความขอบคุณท่านจากหัวใจเนาะนะคะที่ทำให้เรามีทุนในการต่อยอดผลไม้ในวันนี้นะคะด้วยคะแนน 1,000 คะแนนนะคะแล้วก็ของคุณ พี่จิ๋วนะคะรวมกันเป็น 1,200 คะแนนแม่ควานก็ป้อนให้ทั้งสองแบบเต็มอิ่มนะคะเต็มกะละมังเลยนะคะก็ทานกันเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าป่านะคะทานเสร็จก็จะให้กินน้ำแล้วก็ไปอยู่ป่าเราต้องพาน้องไปอยู่ป่านะคะเพราะว่า เรามีอาหารที่จำกัดในระยะเวลาที่กำหนดเนื่องจากว่าระหว่างนี้เรารอหญ้าของเราโตที่เราปลูกนะคะและสับปะรดของเราก็เหลือน้อยนิดมากนะคะ เราจะต้อง สร้างแหล่งอาหารให้น้องช้างนะคะคือให้มันอยู่รอดให้ได้นะคะในระยะเวลา 3-4 เดือนเนื่องจากว่า ต้องรอหญ้าที่เราปลูกโตนะคะแล้วก็หญ้าที่เราตัดไปเนี่ยก็ยังไม่โตนะคะที่จะตัดให้ช้างแล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องบริหารจัดการหญ้าที่เราซื้อค่ะ2แปลงนะคะให้อยู่ได้นะคะให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอาศัยพาน้องๆเข้าป่าด้วยการช่วยเหลือตัวเองนะคะ เพราะว่าเราจะมอบภาระตรงนี้ให้เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่ FC นะที่รักช้างทั้งหมดไม่ได้นะคะเราจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะ อะไรที่ช่วยได้ต้องช่วยนะคะช่วยช้างนะคะแล้วก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยการพาน้องเข้าป่าเพื่อแบ่งเบาภาระอาหารตรงนี้นะคะในช่วงกลางวันนะคะแต่ว่ากลางคืนก็จะต้องมีอาหารให้น้องทาน ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ พี่จิ๋วมากๆนะคะเนาะ200คะแนนนะคะ4ตะกร้าของท่านมันมีความสำคัญกับช้างตกงาน2ชีวิตนี้เป็นอย่างมากนะคะขอบพระคุณท่านจากหัวใจที่ท่านมองเห็นนะชีวิต2ชีวิตนะคะให้ดำเนินไปได้ในทุกวันขอบคุณกำลังใจนะคะที่ ส่งมอบให้กันนะคะจากสติกเกอร์หัวใจนะคะทุกๆคอมเมนต์มันมีพลังมากแล้วก็มันทำให้ควานคนนี้นะคะยืนหยัดที่จะต่อสู้นะคะวิกฤตทุกอย่างไม่ว่าจะโรคอะไรเข้ามาก็พร้อมจะพาช้างเดินไปได้ในทุกๆวันนะคะในทุกๆก้าวหมดแล้วพี่เย็นของเราหมดแล้วเติมค่ะนะคะเรามีเติมนะคะเพราะว่า 1,200 คะแนนของคุณแม่ FC พี่จิ๋วกับ คุณพี่ FC นะคะแม่ควานไม่แน่ใจว่าท่านมาจากช่องทางไหนเนาะคุณพี่วนัสนันนะคะสิริวชิลานะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่าท่านมาจากช่องทางไหนนะคะเมื่อวานแม่ควานก็ไลฟ์ทั้ง TikTok ทั้ง ช่องนะคะก็คือได้จากคุณแม่ดวงรัตน์นะคะ4ตะกร้าเท่านั้นนะคะก็ยังไม่ได้คะแนนในการซื้อผลไม้เลยนะคะก็พอดีว่าได้คะแนนจากคุณพี่จิ๋วกับคุณพี่วนัสนันเข้ามานะคะแม่ควานก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอย่างมากที่ทำให้เรามีทุนนะคะเดินต่อนะคะที่จะซื้อผลไม้ให้น้องๆทานนะคะวันนี้เราก็อาจจะไลฟ์แต่เราก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์40ตะกร้านะคะก็ต้องรอดูว่าจะไลฟ์นะคะ20หรือ30ตะกร้านะคะก็อยากให้น้องได้ทานเยอะๆนะคะจะได้ เนาะอิ่มนะคะเพราะว่าตะกร้าผลไม้มันช่วยทำให้ช้างอิ่มได้จริงๆนะคะเพราะว่านะคะในปริมาณเป็นกะละมังเนี่ยนะคะมันทำให้ช้างอิ่มแล้วก็อร่อยที่สุดเลยเพราะว่าชีวิตที่ตกงานเนาะแม่ควานพ่อควานไม่มีคะแนนเข้านะคะไม่มีรายได้ก็อาศัยตรงเนี้ยซื้อให้เขากินนะคะถ้าไม่เช่นนั้นก็คงจะไม่มีกล้วยนะคะหวีใหญ่ๆสวยๆนะคะไม่มีมันแก้วไม่มีอ้อยให้เห็นนะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้คะแนนซื้อนะคะเราปลูกได้นะคะแต่ว่าเราปลูกไม่เพียงพอให้ช้างกินได้ในทุกวันนะคะก็ตอนนี้อ้อยที่เรากำลังปลูกก็กำลังเจริญเติบโตนะคะแม่ควานก็ดูแลด้วยหัวใจเนาะ นะคะจ้าสวยจ้า อ่ะสวยๆสูงสูงสวยจ้านี่นะคะพี่ฝ้ายขอบพระคุณคุณพี่วนัสนันมากๆแล้วก็พี่จิ๋วมากๆนะคะวันนี้นะคะกล้วยอร่อยอร่อยนะคะมันแก้วอร่อยอร่อยผลไม้อร่อยอร่อยพี่เย็นจะทานเร็วมากนะคะ เร็วกว่าน้องฝ้ายเยอะเลยเพราะว่าเขาฟันยังดีนะคะไม่หลุดแต่น้องฝ้ายอ่ะฟันหลุด นะคะ3ซี่แล้วปีที่แล้วนะคะอายุเยอะซึ่งช่วงนี้ช้างล้มทุกวันแม่ควานก็จะคิดนะคะ น้องฝ้าย หนักหน่อยแต่แม่ควานก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากดูแลเขาให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าสภาพร่างกายกาลเวลามันต้องเดินไปด้วยกันเนาะ ซึ่งนะคะสักวันเขาก็ต้องอายุเยอะเขาก็ต้องนะคะล้มนะคะเหมือนเชือกอื่นๆก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะดูแลให้ดีที่สุดนะคะก็เปรียบเสมือนนะคะคนคนหนึ่งในครอบครัวของแม่ควานนะคะเดี๋ยวแม่ควานก็จะพาน้องๆทั้งสองไปอยู่ที่ป่านะคะช่วงกลางวันเราก็ต้องทำไร่ทำนานะคะไม่มีเวลาไล่ผลไม้ตลอดทั้งวันเพราะว่าแม่ควานช่วยน้องฝ้ายกับน้องเย็นเพราะว่านะคะแม่ควานเป็นหลานของเจ้าของช้างนะคะ เป็นหลานของคุณอาไทวันที่ท่านเป็นเจ้าของที่ท่านเสียชีวิตไปเมื่อเดือน กุมภาพันธ์นะคะหลานแท้ๆด้วยสายเลือดนะคะ ก็ให้คำมั่นสัญญาจะดูแลช้างของเขาให้ดีที่สุดและพร้อมจะปกป้องนะคะ น้องๆทั้งสองนะคะด้วยชีวิตไม่ว่าจะเกิดอะไรนะคะ จะสู้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะมีสิ่งไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เข้ามานะคะพร้อมจะลุยนะคะพร้อมสู้ด้วยหัวใจที่อาจหาญและจะไม่ท้อถอดใจถึงแม้ว่าบางวันมันจะไร้ผลไม้ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่แม่ควานจะไม่หมดกำลังใจเพราะมีหัวใจที่รักนะคะน้องฝ้ายอย่างที่สุดก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับน้องฝ้ายช้างตกงานนะคะแล้วก็พังทองเงินนะคะหรือน้องเย็นจิตนะคะตกงานทั้งคู่ไม่มีรายได้อาศัยป่าเป็นแหล่งพักพิงนะคะในทุกวันและตะกร้าผลไม้ตรงนี้มีความสำคัญต่อชีวิตของน้องๆทั้งสองมากวันนี้กราบขอบพระคุณคะแนนจากพี่จิ๋วอย่างมากนะคะแล้วก็คุณพี่วนัสนันนะคะอย่างที่สุดนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาเติมคะแนนให้มีคะแนนต่อทุนชีวิตให้น้องๆได้ทานผลไม้นะคะในวันนี้ต่อไปและวันพรุ่งนี้นะคะก็ขอบพระคุณ ท่านมากๆนะคะที่ท่านมองเห็นและให้ความสำคัญกับชีวิตสองชีวิตในยาม ที่ลำบากที่สุดแบบนี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณจากหัวใจที่ท่านสละนะคะสิ่งที่มีค่าของท่านซึ่งอาจจะหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของท่านแต่ท่านสละมาเพื่อให้น้องๆได้มีผลไม้ทานขอให้บุญบารมีนะคะทั้งหมดทั้งปวงที่ท่านทำ ร่วมกันกับช้างทั้งสองเชือกนี้ ขอให้หนุนนำชีวิตของท่านให้พบประสบเจอแต่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนะคะสุขภาพร่างกายใดๆก็ขอให้แข็งแรงในทุกๆวันนะคะมีแต่รอยยิ้มให้กันและกันและคนรอบข้างในทุกๆวินาทีขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณสิ่งดีๆมากๆเลยนะคะทั้งสองท่านนะคะในชีวิตของท่านนะคะขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาหน้าที่การงานนะคะทุกสิ่งอย่างเจริญรุ่งเรืองนะคะและก็มีความสุขอิ่มอกอิ่มใจเหมือนที่พี่ฝ้ายและน้องเย็นได้รับนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ